สวัสดีครับคุณผู้ชม นะครับวันนี้นะครับผมหลังจากที่ดูรีวิวคลิปสองคลิปที่ผ่านมานะฮะเป็นการรีวิวการกิน นะครับซอสเผ็ดนะครับเขาเรียกว่า บูดักบูดัก hot chicken เป็นของบูดักบูดักของเกาหลีนะครับขึ้นชื่อลือชาเรื่องของความเผ็ด นะครับนะพี่ฟูดูพ่อกินนะนะครับขึ้นชื่อลือชาของความเผ็ดคลิปที่แล้วก็ให้กังฟูและดราก้อนกินกังฟูเลียไปชิ้นเดียวเผ็ดไม่กล้ากินอีกเลยดราก้อนก็กินไปสองสามชิ้นนะครับแล้วก้อนก็เลยบอกว่าให้พ่อลองชิมดูว่า กินได้ไหมนะครับผมจะบอกว่าผมก็จะลองทับคำท้าของดราก้อนนะฮะให้ดูสดๆนะครับเนี่ยขวดนี้นะฮะผมก็จะ เทพริกสดๆนะครับให้ดูว่าผมเทเยอะขนาดไหนนะ
ทาครีมอยู่ด้วย
นี่เยอะไหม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  ไม่กลัวนะฮะ ไม่กลัวนะฮะหืมเอาละของจริงมันต้องอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเอาพี่ฟูหลบหน่อยพี่ฟูหลบหน่อย
ของ
ของจริงมันต้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมพี่ฟูหลบหน่อยครับพี่ฟูหลบไปทางข้างหลังหน่อยครับ อ่าของจริงต้องเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับของจริง นะครับว่ามันจะเผ็ด โอ้ไม่ได้ไม่พอไม่พอต้องหันหลังหันหลังหันหลังด้วยให้ให้มันทั่วให้มันทั่วให้มันทั่ว นะครับให้มันทั่ว นะครับ อ่าพี่ก้อนเอาพี่ฟูไปอยู่ในห้องเลยครับพี่ก้อน พี่ก้อนเอาพี่ฟูไปอยู่ในห้องเลยครับพี่ฟูไปอยู่ในห้องเลยครับ นะครับไม่อยากให้เห็นเด็กเห็นเดี๋ยวจะอายเขา ตอนนี้นะครับ ซอสเผ็ดเต็มเลยนะครับผมจะลองชิมดูนะฮะ รสชาติมันก็ ออกพริกๆนิดนึงนะฮะกลิ่นมันค่อนข้างจะเป็นเผ็ดๆเกิดขึ้นอย่าปีนขึ้นครับอย่าปีนขึ้นครับพี่ฟูอย่าปีนขึ้นครับ อย่าปีนขึ้น เอาพี่ฟูไปก่อนเอาพี่ฟูไปก่อนเดี๋ยวจะชนกล้อง ชิ้นที่หนึ่งนะฮะ ก็ยังรู้สึกธรรมดา ชิ้นที่สองนะฮะ ผมเตรียมน้ำมาแล้ว ก็ยังรู้สึกธรรมดา ไม่เผ็ดจริงๆไม่เผ็ด คราวนี้เรามาลองชิ้นใหญ่ดูนะฮะ รู้สึกเผ็ดขึ้นมานิดๆนะฮะแต่ว่า ความเผ็ดระดับแบบ ธรรมดา ค่อนข้างธรรมดานะฮะ
ก็พอ ไม่เผ็ดไหม พอเผ็ดไหมไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เหรอ แล้วแบบมันก็นอน
ไปก่อนไปก่อน แต่มันอยู่ใกล้ๆมันเผ็ดมากพี่ปู ความเผ็ดมันเริ่มรู้สึกแล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเผ็ดแต่ผมจะไม่กินน้ำ
อืม ขอพูดยาเร็วไหม ผมก็บอกว่าจะคิด ก็จะ
อืมอืม
ร้อน
มากินเดี๋ยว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 มากินมันเผ็ดไปกินของตัวเอง
นี่เหรอ
อืม
งั้น
หมดไปอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ วันนี้ผมไม่แตะน้ำเลย นะครับ ให้ดูชิ้นนี้นะฮะ แดงแดง ความรู้สึกของผมก็คือ มันเผ็ดนะ แต่มันไม่ถึงกับเผ็ดแบบ แสบลิ้นอะไรเนี้ย แต่รสชาติไก่อร่อยกินกับไก่แล้วอร่อย สงสัยระดับความเผ็ดแค่นี้คงทำอะไรผมไม่ได้หรอก นะครับ ผมจะกินไปเรื่อยๆไม่กินน้ำไม่แต่น้ำเลย จิ้มไปเรื่อยๆฮะ ซอสเขาอร่อยนะฮะ ความเผ็ดก็ ผมรู้สึกแค่เผ็ด แต่ไม่ถึงกับขนาดว่า เผ็ดร้อนนะฮะ นึกว่าจะเผ็ดมาก
พี่ปูอยู่ในห้องนั้นแหละ เดี๋ยวผีจะมากินตับ พ่อไปแล้วก่อนครับ
อืม ความเผ็ดเหรอฮะ
พ่อไม่เสร็จแล้วพ่อ
ไม่เผ็ดเลยลูก
พ่อมาดูเราเลยดิ มาดู
พี่ฟูหลบไปก่อนครับพี่หลบไปก่อนเลยพี่ฟูแล้วเดี๋ยวพ่อจะรีวิวเสร็จแล้ว เริ่มแสบๆปากเล็กๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ผมเชื่อผมพูดว่าเนี่ยยังมีน้ำอยู่เนี่ยผมจะกินไปเลย
ดาวเก่ง
กล้า
โกง น้ำอ่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตเลยนะฮะ
โอ้พ่อกินอะไรหมดเลยเหรอ
ครับ
พ่อจะหมดแล้วพ่อ พ่อเผ็ดไหม ไม่รู้
หมดเกลี้ยง นะครับความรู้สึกตอนนี้ของผมก็รู้สึกว่าเผ็ดนะ ถ้าได้กินน้ำสักแก้วหนึ่งนะครับอืมถ้าได้กินน้ำสักแก้วหนึ่งก็คงจะดีขึ้นนะครับแต่ว่า ขอไม่กิน ขอนั่งรอ ให้มันถึงความรู้สึกของการกินเผ็ดแล้วไม่ได้กินน้ำ นะครับ กินไปแล้วนะครับประมาณสัก กี่นาทีแล้วผมก็ไม่รู้นะเวลามันผ่านไปนะเริ่มรู้สึกแสบๆนะครับร้อนๆที่ปาก
โอเค
ก็ถือว่าเผ็ดในระดับหนึ่งแต่ว่า อย่างผมเนี่ยนะฮะผมคิดว่าผมต้องกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียแล้วล่ะ คลิปหน้า ผมจะลองชิมมาม่าเผ็ดมาเลเซียดูนะครับว่าที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกเป็นยังไงนะครับ คอยดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอชิมน้ำเนาะน่าจะใช้เวลา ผ่านไปประมาณสักสี่นาทีได้ละ นะครับไม่กินเลยกินหมดเกลี้ยงนะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามดูนะครับความแตกต่างของลูกชายกับผมก็ พอสมควรนะฮะเด็กมันกินได้ไม่ได้เยอะหรอกก็เลยให้ลองกินเล็กๆน้อยๆเบาๆแต่ว่าผมเนี่ย เทชุดใหญ่เลย นะครับ ขออนุญาตกินน้ำนะฮะแล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย